大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
H S K หกวันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 打折 打折 อยู่ใน H S K สี่ แปลว่า ลดราคา เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 今天书店里所有的书打八折。今天书店里所有的书打八折。วันนี้หนังสือทั้งหมดในร้านหนังสือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่สอง 这块手表我给你打六点五折。这块手表我给你打六点五折。นาฬิกาเรือนนี้ฉันลดให้คุณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวอย่างที่สาม 这双高跟鞋正在打折。这双高跟鞋正在打折。รองเท้าส้นสูงคู่นี้กำลังลดราคาอยู่
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน